ไปบัดที่นี่หลังจากเฮาอบรมทฤษฎีแล้วเฮาสิไป ภาคปฏิบัติบัดพี่น้อง
เอาไปใจอะไรคือบ่มาล่ะหมู่เพิ่น
มีโฮมอีกบ่น้อคุณยาย
ผมนึงฟังคุณสั่นหาเบิ่งกันนะ
ทางใดจ้ะ อ่ะขอบคุณค่ะ จ้ะ ไปบ้านพี่น้อง เพิ่นสิพาไปชม
นี่บอกคือของเจ้าบอกแอลนี่
สวนเกษตร อันนี้แก้วขมิ้น
คือของเจ้า
แม่น
โอ้บ่ไฟก็มี
ปีนี้ก็มีแก้วขมิ้นลงให้อยู่แก้วขมิ้นเพราะว่าสำหรับคนที่ไปปลูกไว้กินไว้
น้ำดอกไม้อันนี้
น้ำดอกไม้ขมิ้น
สมดีเขาว่าน้ำดอกไม้เนาะ อันนี้พ่อ
อันนี้เป็นสวนต้นแบบเพิ่น
ของสวน
ปาดบักนาว นี่ เอาปลูกใส่อันนี้ แต่ว่าหังออกไปพี่ มันโดนเนาะ
มันหานั่นก็มันหาแสง
มันหาแสง โอ้ มันพยายามเนาะ ก็แตกออกไป ไปทางใดจ้ะ โอ้ ไปทีมงานเฮา
ไปหันมิตรคามิตรของกิน
ก็อยู่พ่อแขนบักขอหลอ แขนบักขอหลอน้อย
พวกคายน่ะแต่ว่าบ่กล้าเข้าสวนจ้ะ
ผู้ป่วยพวกหญ้าไม่ได้
ซับ
หญ้ามันบ่มีดอกมันหกอีหลีนี่
ข้านี่ก็บามือซับขาย
มึงแน่เดียว
ปุ๋ยบ่ต้องเฮ็ดล้างห้องหัวแล้วมันหลายมือ
ปุ๋ยก็บ่ได้ซื้อ มีงัว โอ้ ครบวงจรพี่น้อง ปุ๋ยก็เอามาจากนี่เลย ปุ๋ยคอก อันนี้เพิ่นเฮ็ดจริงจังอีหลีเนาะ เบิ่งแหน่ขาเพิ่นพี่น้อง
แม่นน้ำมันกินจุ้งอะขายได้2-3 มื้อ อันนี้เฮ็ดลงเรือน
เฮ็ดกับผู้ใดแล้วนี่ อันผู้ใดแรงงานกับคน
แรงงานแบบนี้แม่ก็ผ่อน
โอ้ จริงเนาะ
การไถกลบตอซังข้าวและหว่านเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสด โอ้
อันนี้หญ้าใน อันนี้หญ้าใน อันนี้หญ้าขนธรรมดา บ่เหลว ขนกับขน
หญ้าขน หญ้าขน แล้วก็นี่ อันนี้เลี้ยงปลาหยังเนาะนี่
แม่บ่ได้เอาถุงมาใส่เนาะ
ป๊าดอันนี้เป็นโซนหน่อไม้
แรงงานไม่ถึงนะคะไม่ไหวแล้ว ถ้ามันใจนี่โอ้ย
โอ้แม่นอยู่แม่ละแม่
อันนี้หน่อหยังนี่
กิมซุ่งค่ะ
กิมซุง
ปลูกได้จักปีแล้วจ้า
ขยายพันธุ์โดยที่ตัดลำมันไปเสียบเลย ลำบ่ต้องแก่หลายบ่ต้องอ่อนหลาย
หลายอยู่แต่ว่ามันแก่
ของหนูเอง บ่ได้เอาลำออก
ขยายพันธุ์โดยการ ตัด
มันหนอบ่ใหญ่ค่ะบ่เอาลำออกอ่ะ
เสียบ แต่ว่าบ้านนี่เกิดเนาะนี่เนาะ
หมดบ่จอเด้
แต่ว่าคันเขาเอาออก
ฮะ
กินอยู่หมดปี
คือจังของข่อยเนี่ยนะแสงเป็นอยู่เบิดปี
อันนั้นลำแก่ออกมันสิ
มันก็เป็นแหนงเป็นหยังอยู่หั่นล่ะ
เอาลำแก่ออกแล้วมันจะแตก เวลาเราไปปลูกขยายพันธุ์เนี่ยบ่ต้องไปซื้อเขาเจ้าเอาลำซุมนี้นี่
เขาอ้อมไปใส่นี่แม่
ตัดเสียมนี่แล้วก็ตัดหั่น
พี่แม่หอดใส่นี่
เอาต้นมันเลยบ่
มันก็
เอาต้นมันจังสั่นเลยบ่
แม่นค่ะ เฮาสิเอาไอ้
อ๋อขยายพันธุ์ตัดต้นไปเลยบ่ต้องเอาหนอ
เอาขอนี่ฝังดินเฮาสิตัดเสียมซะนี่แม่นบ่เอาขอนี่ฝังดิน มันก็จะโป่งขึ้นมาแตกแตกนี่แตกนี่คันเฮาจะได้หลายเฮาก็ตัดนี่
เลย เอาลำแก่หรือลำอ่อน
ลำกลางเก่ากลางแก่กลางอ่อนถ้าแก่นี่มันจะบ่เกิดถ้าอ่อนหลายมันก็จะบ่เกิด
เป็นมาพยาบาลเนาะ พยาบาลเราไปปลูกบาเก้า
มันก็สิกลาง กลางกลาง
อืม
คือเมื่อก่อนนี่เฮาเริ่มเข้าเกษตรเฮาบ่รู้จักเนาะเฮาไปซื้อเขา50 บาทพุ่นนะ
แม่น
บ้านนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาตัดไปเสียบ แบบว่าเป็นโศกไหมไปตัดน้ำเอ้ามันเกิดนี่นาก็เลยว่า
อืม
ก็เลยฮู้แล้วว่าขยายพันธุ์โดยที่ว่าเฮาตัดลำไปเสียบเอาโลดบ่ต้องไปตอนให้มันยาก
อ่า แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ตอนเนาะตอนน้ำกิ่งจังซั่นเนาะ
บ่ต้องไปตอนให้มันยาก
อ่า
อย่าให้เขาตัวเฮา ตัดไปโลดไม่
เรียนรู้เอง
สร้างมนต์คือกันอีหยังก็สร้างตระกูลไผ่นี่ ตัดบ่ต้องไปก้นเหงาไปปลูก
ตัดแล้วปลูกเลยแม่นบ่
ตัดปลูกเลยค่ะ มันสิเขาสิโป่งหากน้ำคอนี่ค่ะ นี่คอตัวนี้เขาจะโป่งหากสังเกตบ่ต้นไผ่ห้าลำต้นนี่หากยังโอบอยู่ไหม
อืม
แม่นแม่น
นั่นแหละก็คือ เขาก็สามารถขยายพันธุ์ด้วยลำได้คือกัน
แม่ก็บอกว่าแล้วก่อนนะ
ของหัวของบ้านเนี่ย
เอาอันนั้น อหย่างเรา
เงี้ยงเลยนะ
คณะอบรมพี่น้อง
เงี้ยน้อยนอน
ไปเบิ่งหน่อไม้กันนะ แต่ว่าหน่อบ่หลายเพิ่นสิแม่นเพิ่นสับ
เพิ่นบ่ได้แต่งกอมันเลยบ่เกิด
เหรอ
ค่ะหาแต่งกอแต่งกอแล้วก็มีเฮาเอาปุ๋ยงวมาลงเอาใบของมันนี่กบ กบแล้วนี่หน่อมันก็สิแดง อันที่เอาเฟืองมาน่ะดีที่สุด
เออแม่นเอาเฟียที่เว้าว่างหั่นเนาะ
เอาเฟืองนี่สิหนอเฟืองนี่สิดีคักได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหนอแดง
บ่มันสิเกิด
คือจังหนอนังดินบ้านเฮาแหม
อันนี้เหมาะเลยบ่ใส่เฟืองนี่เหมาะหน่อยเนาะ
ค่ะเหมาะแต่ว่าเพิ่นต้องแต่งกอออกซะก่อนเด้ เพราะว่านี่ไม้ลำมันหลายมันบ่เกิดหนอ
ตัดออก
เกิดมันก็หนอน้อย
เฮาการแต่งกอเฮาสิจงไว้จักลำดี
3 ถึง 4 ลำ5 ลำนี่ไม่เกินนั้น
ไม่ให้เกิน
ค่ะ
อ๋อ3 ถึง 4 ลำ จ้ะ
ว่าไม่เก็บเห็ดลูกค้าต่อเลยเนี่ยน่ะ
โอ้ไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ดอยู่ค่ะ
ไปเก็บเห็ดอยู่ค่ะ
เออ อันนั้นป้าอยู่ค่ะ
ไปไป
นี่ไปเบิ่งปลายุคาบอกคือปลาทุเรียน
ปลายูค่าจ้าไปเก็บเห็ดยูค่าว่าซั่น เก็บเห็ดขม มามา
เก็บเห็ดตาหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าไปเก็บ
เก็บทางใดเก็บทางใด
ปลาค่ะ
บ่
ไปบ่ขึ้นผู้น้ำโม
อืม
ผู้คนเมียแล้วคนจะเฮ็ดของก็ได้หลาย
ไปเขาปลายูค่าบ้านพี่น้อง